สวัสดีครับ ผมชื่อเฮียซา <laughs> ได้บอก
ได้
วันนี้ผมจะมาอัปเดต หรือว่าจะมารายงานเกี่ยวกับสภาพอากาศของบ้านเมืองของเฮานี้ ตอนนี้
เรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่หนึ่ง เราจะมาสัมภาษณ์อัปเดตอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ตอนนี้ อุณหภูมิที่ 70 องศาเซเนาะ อากาศร้อนมากๆ อากาศร้อนแบบนี้ผมก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย อยู่ที่ประเทศลาวนะตอนเนี้ย ร้อนมากๆ ไม่รู้ว่าจะควรแก้ไขสถานการณ์แบบนี้ยังไง แล้วเรื่องที่สอง อยากรู้ใช่ไหม วิธีแก้ความร้อน ร้อนมาก ต้องทำยังไง อยากรู้ใช่ไหม นี่ ขนมลูกอม ใช่ไหม ขนมลูกอม ลูกอมไปแล้วรู้สึกเย็นสดชื่นมาก สดชื่นเลย เดี๋ยวเรามารู้กันนะ ว่าจิบแล้วอมเป็นยังไง โอเคเนาะ นี่คือวิธีแก้ไขความร้อนสภาพอากาศในนครหลวงเวียงจันทน์นะตอนนี้ ใช่ไหม ก็ร้อน สดชื่นเย็นมากเลย อะไรนะ รู้สึกเย็นสบาย บ้านที่สาม ตอนนี้ คุณรู้ว่าประเทศเราตอนนี้ร้อนมากๆ บ้านของคนลาวนะ ไม่สามารถทนต่อแดดนะตอนนี้ What? อากาศร้อนมาก ผมแนะนำวิธีแก้ไขความร้อน คุณต้องไปซื้ออ่างสระลอยน้ำ ขนาดใหญ่ก็ได้ ขนาดที่ 2 คูณ 1 เมตรครึ่งได้นะ ไม่เป็นไร และวิธีใช้อ่างลอยน้ำ มันง่ายมากตอนนี้ คุณแค่เปิดน้ำ เป่าลมให้น้ำเต็ม แล้วจะค่อยอาบ ใช่ไหม มันง่ายมากๆ ตอนนี้ผมก็ไม่ไหวแล้ว ร้อนจะตายแล้วนี่ จะไม่รู้จะให้ใช้เพื่ออะไรไม่รู้ ผมเป็นนักข่าวนะวันเนี้ย ผมเป็นนักข่าวที่รายงานสภาพอากาศในที่นครหลวงเวียงจันทน์ เรื่องที่สี่ เราจะมาอัปเดตเรื่องที่สี่ เราควรแก้ไขยังไง คือตอนนี้คนลาวสวยมากๆ เลย เฮ้ย ผู้หญิงคนสวยมันไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นเรานะ นี่ฟังถึงสาวๆ ที่กำลังเปิดไฟอยู่นะ อย่าเพิ่งปิดไฟ ถึงผมไม่ได้หล่อเหมือนณเดชน์ แต่ก็ขอบคุณครับ <laughs> เอาวันเนี้ยเข้าอยู่ที่ประเด็นที่ห้าเนาะ ประเด็นที่ห้า ผมรายงานไม่ไหวแล้ว เพราะอากาศร้อนมาก ท่านผู้ชมดูนี่ดิ เหื่อแตกซ่าเลย เดี๋ยวผมจะไม่อยู่แล้ว ผมจะไม่อยู่แล้ว นี่ไง ใส่ชุดนี้ไง <laughs> ไม่รู้ใส่เพื่ออะไร โอ้ ไม่ไหวแล้วพี่ ไม่ไหวจริงๆเนี่ย อากาศร้อนมากเลยทีเนี้ย ไม่รู้จะแก้ยังไงเนี่ย ผมไม่เคยใช้แบบนี้มาก่อนเลย หรือจะมาสัมภาษณ์แล้วจะมาฆ่ากันแท้เนี่ย จะมาสัมภาษณ์แล้วจะมาฆ่ากันเนี่ย ผมไม่ไหวแล้ว ทำไมไม่เอาปืนมายิงทิ้งเลย โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย พูดไม่ออกแล้ว พูดไม่ออกเลย ดีใจมาก ก็ฟังถึงสาวๆที่กำลังเปิดไฟหนูอยู่นะ <laughs> แต่เพิ่งปิดไฟ ถึงผมไม่ได้หล่อเหมือนณเดชน์ แต่ผมก็ที่ <laughs> แต่แกณเดชน์ที่โฆษณานะ ใช่ โอเค ขอบคุณครับ.